สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของราคามันสำปะหลังในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกรกฎาคมนะครับ ต้องเรียกว่าช่วงนี้มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่เอื้อหนุนนะครับต่อ ราคามันสำปะหลังนะครับ ภาพรวมทิศทางมีแนวโน้มเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ ก็เริ่มที่จะ มีมันใกล้จะครบขวบออกมาแล้วในช่วงนี้ในขณะเดียวกันโรงแป้งหลายๆโรงก็เริ่มที่จะเปิดรับซื้อมากขึ้นหลังจากที่ปิดซ่อมตามฤดูกาลแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันเปอร์เซ็นต์แป้งก็เริ่มที่จะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลล่าสุดกันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ 3 เดือนกรกฎาคมนะครับก็จะอัปเดตเป็นช่วงสัปดาห์นะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านกำลังตามหาในเรื่องของ Facebook หรือว่าแฟนเพจเพจส.เกษตรวันหยุดนะครับเพจเก่านะครับโดนแฮ็กไปยังกู้กลับคืนไม่ได้แล้วก็ท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมด ฝากกดติดตามนะครับในส่วนของเพจส.เกษตรวันหยุดท่านผู้ชมเข้าไปที่หน้า ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับจะมีในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะครับข้างหน้าเลยนะครับก็จะมี Facebook ให้กดลิงก์นะครับให้กดตามแล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดเข้าไปติดตามรับชมนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆของล้นไร่ให้สำหรับท่านผู้ชมที่สั่งซื้อผ่านเพจส.เกษตรวันหยุดนะครับผ่าน inbox นะครับ inbox เพจนี้มีราคาพิเศษให้จริงๆนะครับท่านผู้ชมปกติเรามาจัดโปรซองละ490 บาทนะครับแต่พิเศษถ้าท่านผู้ชมสั่งซื้อผ่าน Facebook ตรงนี้นะครับ inbox นี้โดยการเข้าไปกด ติดตามนะครับก็คือกดติดตามแล้วก็ inbox เข้ามาสั่งในเพจส.เกษตรวันหยุดก็จะมีราคาพิเศษให้ ลดเหลือซองละ400นะครับสัมมนาคุณสำหรับเฉพาะท่านผู้ชมที่เข้าไปกดติดตามเพจนะครับก็เป็น โปรโมชั่นในเรื่องในช่วงที่เรากำลังเปิดเพจใหม่นะครับ ซองหนึ่ง400 บาทถ้าสั่ง2ซองขึ้นไปก็ฟรีค่าส่งนะครับไม่มีค่าส่งแต่ถ้าซองหนึ่งก็ขอค่าส่ง30 บาทนะครับ ย้ำนะเป็นราคาพิเศษที่ไม่มีที่ไหนนะครับถือว่าเป็นราคาโปรโมทเพจสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ เข้าไปกดติดตามนะครับ หาได้จากตรงนี้นะครับก็คือเข้าไปที่หน้าแรกของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับแล้วก็ข้างบนจะมีในส่วนของลิงก์ เพจ Facebook อยู่นะครับสามารถเข้าไปกดติดตามได้แล้วก็ inbox เข้ามาสั่งนะครับมีราคาพิเศษมากกว่าโปรโมชั่นอีกนะครับสัมมนาคุณท่านผู้ชมที่เป็น FC ช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็เพื่อ ฉลองในส่วนของยอดผู้ติดตาม 200,000 คนด้วยนะครับฝากเข้าไป กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของราคามันสำปะหลังกันนะครับท่านผู้ชมดูราคาภาพรวมนิดหนึ่งนะครับข้อมูล ราคาแป้งนะครับแป้งมันสำปะหลัง เวลาส.เกษตรวันหยุดนำเสนอราคามันก็จะไปอ้างอิงแป้งมันสำปะหลังเพราะว่าแป้งมันสำปะหลังจะเป็นตัวกำหนดราคาหัวมันสดนะครับถ้าแป้งมันราคาดีหัวมันสดก็จะราคาดีไปด้วยภาพรวมสัปดาห์ที่3ของเดือนกรกฎาคมนะครับราคาข้อมูลจากสมาคมโรงงาน ผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับราคายังยืนอยู่ที่18 บาทนะครับต่อกิโลกรัมราคาภายในประเทศนะครับ ในส่วนของราคาส่งออก515 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับราคาก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับก็คือยืนอยู่เหนือ18 บาทก็ถือว่าน่าจะเป็นผลดีต่อราคาของมันสดนะครับตรงนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไปดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับราคาถอยลงมานะครับจากช่วงสัปดาห์ที่1ของเดือนกรกฎาคม 18.30 บาทนะครับสัปดาห์ที่2 18.20 บาทสัปดาห์ที่3 18.10 บาทนะครับถอยลงมาแต่ก็ยังทรงก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงยืนอยู่ใน18 บาทนะครับราคาภายในประเทศ เช่นเดียวกับราคาส่งออกนะครับถอยลงมาสัปดาห์ละ5เหรียญนะครับ535สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2 530แล้วก็สัปดาห์ที่3สัปดาห์นี้525เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถามว่าราคานี้ยังสูงไหมสูงนะครับยืนอยู่เหนือ18 บาทนี่สูงนะครับขอบคุณข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะครับแป้งมัน ล่าสุดยังคงยืนอยู่เหนือ18 บาทถึง 18.20 บาทนะครับราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับในส่วนของแป้งมันสำปะหลังแล้วก็หัวมันสดนะครับ2.50 บาทถึง3.20 บาทยังทรงตัวอยู่นะครับมันเส้น น่าจับตาดูนะครับมันเส้นราคาเริ่มขยับนะครับ8.10 บาทถึง 8.25 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับขยับขึ้นมาประมาณ10 สตางค์นะครับบางพื้นที่ขยับขึ้นมา10 สตางค์ในส่วนของราคา มันเส้นนะครับก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวบวกนะครับมันเส้นราคาดีก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของ หัวมันสดเนี่ยจะถูกดูดซึมไปทำมันเส้นมากขึ้นนะครับก็จะมีตลาดในการขายมากขึ้น มาดูข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ในส่วนของราคามันเส้นนิดนึงนะครับชลบุรีนะครับอำเภอเมืองบ้านบึงอำเภอเมืองกับอำเภอบ้านบึงนะครับ8.20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ยังสูงอยู่นะครับใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วนะครับมันเส้น เนินหิน 8.25 บาทนะครับราคาเท่ากับปีที่แล้วเลยนะครับ บางไทร 8.15 บาทถึง 8.25 บาทนะครับ นครหลวง 7.55 บาทถึง 8.20 บาทนะครับท่าเรือ 7.90 บาทนะครับ แล้วก็ลพบุรี 8.10 บาทนะครับ นครสวรรค์ตากฟ้าหยุดนะครับก็ราคาใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วนะครับในส่วนของมันเส้นก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับในปีหน้าน่าจะ ในฤดูกาล 67-68 น่าจะมีการทำมันเส้นมากขึ้นนะครับก็จะมีแหล่งในการขายมันมากขึ้น ในส่วนของข้อมูลตลาดจีนนะครับมันเส้นภายใน 2,050 ถึง 2,070 หยวนต่อตันนะครับ มันเส้นส่งออกข้อมูลตลาดไทย 240 ถึง 145 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับแป้งมัน 490 ถึง 520 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับนี่คือในส่วนของข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับขอบคุณข้อมูลจาก ขอบคุณข้อมูลนะครับแล้วก็ในส่วนของมาดูราคาหัวมันสดนิดนึงตรงนี้เป็นข้อมูลที่สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยรวบรวมไว้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อ ชลบุรีนะครับ2.65 บาทถึง2.95 บาทนะครับ ระยอง2.65 บาทถึง3บาทนะครับ สระแก้ว2.95 บาทถึง จันทบุรีหยุดนะครับนครราชสีมา2.50 บาทถึง3.20 บาทตรงนี้เป็นมัน 25% นะครับลืมบอกไปท่านผู้ชมเป็นราคามัน 25% แป้ง 25% นะครับ กาฬสินธุ์2.45 บาทถึง2.85 บาทนะครับขึ้นด้วยนะครับกาฬสินธุ์101 2.55 บาทนะครับ มหาสารคาม2.85 บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับอุดรธานี2.60 บาทนะครับ กากแห้งชลบุรี3.50 บาทโคราช3.20 บาทนะครับนครสวรรค์หยุด มันเส้นราคาโรงงานอาหารสัตว์นะครับ8.60 บาทถึง8.70 บาทนะครับสูงนะครับมันเม็ด8.40 บาทนะครับกากแห้ง8.40 บาท แล้วก็ ข้าวโพด11.95 บาทถึง12.70 บาทข้าวโพดนี่ราคาขึ้นนะครับราคาขยับขึ้น ราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังราคาในประเทศนะครับ18.20 บาทราคาส่งออก530เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับถือว่าราคาสูงนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคา จากโรงแป้งบ้างนะครับมาดูราคาจากโรงแป้งก็อัปเดตนะครับเท่าที่โรงแป้งแต่ละโรงอัปเดตในช่วงนี้เดือนหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่16ที่ผ่านมาด้วยแล้วซ้ำนะครับก็คือมีโรงแป้งเริ่มที่เปิดเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับอยู่ที่ ชัยภูมินะครับทรัพย์ใหญ่ชัยภูมิราคามัน 30% วันนี้รับซื้อ3.10 บาทนะครับ 25% รับซื้ออยู่ที่2.85 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สงวนวงอุตสาหกรรมนะครับโคราชนะครับสงวนวงอุตสาหกรรมราคาอัปเดตวันที่10กรกฎาคมนะครับ 25% รับซื้ออยู่ที่3บาทนะครับแล้วก็ 30% รับซื้ออยู่ที่3.40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับสงวนวงอุตสาหกรรมนะครับ ไปดูบริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับราคาอัปเดต 15-16 กรกฎาคมนะครับเดือนสัปดาห์ที่3ราคายังคงที่อยู่ที่ 25% 3.15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในขณะที่ 30% รับซื้ออยู่ที่3.65 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ บริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ แก่นซีสตาร์ทนะครับราคายังนิ่งอยู่ที่ 25% 2.50 บาทนะครับ อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับ บริษัทแก่นเจริญก็เริ่มกลับมาเปิดรับซื้อมันสำปะหลังนะครับ โดยเริ่มเปิดในช่วงวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ราคาเปิดมา 30% 3บาท10นะครับแล้วก็ 25% รับซื้ออยู่ที่2บาท60สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แก่นเจริญนะครับ กระนวนขอนแก่นแล้วก็แผ่วไม่แผ่วนะไปต่อไม่แผ่วบริษัทชัยภูมิสตาร์ทนะครับจตุรัสชัยภูมิ มัน 11-15% บวกขึ้นมานะครับบวกขึ้นมา10บวกขึ้นมา5ตังค์นะครับ20% รับซื้ออยู่3บาท60นะครับขออภัยนะครับ2บาท60นะครับ แล้วก็ 25% รับซื้ออยู่ที่3บาท10นะครับ 30% รับซื้ออยู่ที่3บาท60นะครับภาพรวมราคาบวกขึ้นมานะครับนี่ราคาจะทะลุใกล้จะ4บาทแล้วด้วยซ้ำนะครับในส่วนของ ชัยภูมิสตาร์ทนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับ ไปดูของบริษัทเอี่ยมพัฒนาสตาร์ทนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตล่าสุด11กรกฎาคม 25% รับซื้ออยู่ที่3บาทนะครับแล้วก็ 30% รับซื้ออยู่ที่3บาท50นะครับ ก็มีราคาเพิ่มนะครับราคาเพิ่มขึ้นมา10ตังค์นะครับ ในส่วนของเอี่ยมพัฒนาสตาร์ทนะครับ ไปดูชาวดีสารนะครับชาวดีสารอัปเดตราคายังคงนิ่งอยู่นะครับอยู่ที่ 30% 3บาท45สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ 25% รับซื้ออยู่ที่2บาท95ต่อกิโลกรัมนะครับราคายังคงทรงตัวอยู่ในระดับค่อนข้างจะสูงนะครับราคานี้เป็นราคาสำหรับชาวไร่นะครับชาวลานโทรสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่คือเป็นข้อมูลนะครับในส่วนของภาพรวมราคามันในช่วงนี้ ซึ่งก็มีปัจจัยที่เอื้อหนุนอาจจะทำให้เป็นผลดีนะครับเป็นข่าวบวกนะครับในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแป้งที่เปิดเพิ่มขึ้น ช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งของมันสำปะหลังเริ่มที่จะกลับมามีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับสูงขึ้นแล้วก็ ในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังยังคงอยู่ในเกณฑ์ระดับสูงพอสมควรและที่สำคัญมันเส้นเริ่ม มีราคาไต่ขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของ หัวมันสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีราคาสูงตามขึ้นไปด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลข่าวบวกสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็คิดว่าราคาใน เดือน2เดือนข้างหน้าก็น่าจะเป็นราคาในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชม นะครับขอบคุณข้อมูลจากโรงแป้งต่างๆข้อมูลจากสมาคมที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมท่านผู้ชมที่สนใจอย่าลืมไปกดติดตาม แฟนเพจนะครับส.เกษตรวันหยุด Official นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ